มาดูโจทย์ข้อต่อไปอีกครับมาอีกข้อละบนกระดานเอาลองอ่านดูแล้วกันเขาถามอะไรนะครับเรียนครับ มีอะไรแปลกๆใหม่ๆเปล่าลองดูสิ ข้อนี้มันมีสองคำถามซ้อนในข้อเดียวกันนะเธอนะ เขาถามเธอว่า S8 จำนวนเท่านี้โมลจะมีซัลเฟอร์กี่อะตอมและ H2S นะฮะจำนวนเท่านี้โมลมันจะมีซัลเฟอร์กี่อะตอมมีสองคำถามนะ ไฮโดรเจนซัลไฟด์เท่านี้โมลนี่จะมีซัลเฟอร์อยู่ในนั้นกี่อะตอมซัลเฟอร์มีกี่อะตอมนะฮะเอาทีละอย่างแล้วกันนะครูขอคิดตัวหลังก่อนละกันค่อนข้างง่ายนะครับเอาตัวนี้ครับเอาตัวนี้ H2S เท่านี้โมลจะมีซัลเฟอร์กี่อะตอม วิธีการทำมันเหมือนเดิมครับไม่ได้เพิ่มอะไรหรอก step แรกเลยก็ต้องอ่านโจทย์เขียนตัวแปร นี่คือจำนวนโมลจำนวนโมลนี่มันคือตัวแปรอะไรที่ครูว่าไว้เมื่อกี้คือตัวแปรอะไรครับ n ใช่ไหมฮะคือตัวแปร n เสร็จแล้วเขาให้นักเรียนหาว่ามันมีซัลเฟอร์กี่อะตอมตรงนี้เป็นประเด็น เขาให้นักเรียนหาจำนวนอะตอมซัลเฟอร์ที่แอบอยู่ในนี้ถามว่าอะตอมซัลเฟอร์ที่แอบในนี้มีกี่ตัวซัลเฟอร์ที่แอบอยู่ในนั้นมีกี่อะตอม เขาไม่ได้ถามทั้งโมเลกุลนะ ไม่ได้ถามว่า H2S ทั้งหมดมีกี่โมเลกุลไม่ได้ถามจำนวนโมเลกุลทั้งหมดนะแสดงว่าเขาไม่ได้ให้เธอหา N ใหญ่นะครับคนนี้ไม่ใช่หา N ใหญ่เพราะ N ใหญ่คือจำนวนโมเลกุลทั้งหมดเขาไม่ได้ถาม เขาถามอะตอมซัลเฟอร์เฉพาะซัลเฟอร์ที่แอบอยู่ในนั้น เรียนครับ จำนวนอะตอมซัลเฟอร์นะฮะจำนวนอะตอมซัลเฟอร์มันคือจำนวนอนุภาคย่อยครับคือจำนวนอนุภาคย่อยที่แอบอยู่ในนั้นครับเรียนครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เรียนต้องใช้สูตรนี้คำนวณต้องใช้ตัวหลังสูตรนี้จำนวนอนุภาคย่อยที่แอบอยู่ข้างในต้องใช้สูตรนี้ กับโมลครับเรียนครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตั้งสูตรนี้ฮะโมลมีค่าเท่ากับจำนวนอนุภาคย่อยก็คือจำนวนอะตอมซัลเฟอร์นะครับแล้วหารด้วย K อะโวกาโดนะฮะหารด้วย K อะโวกาโด 6.0223 จำนวนโมลนักเรียนรู้แล้วจับใส่จำนวนอนุภาคย่อยนั้นใส่ก็คือจำนวนอะตอมซัลเฟอร์ซึ่งเขากำลังให้หาเนาะนักเรียนลองทำต่อเองสิลองแทนค่าหาจำนวนอนุภาคย่อยตรงนี้สิ